คุณผู้ชมเกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครสุขุมวิท 71 เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งปรากฏว่ามันมีรถเบนซ์คันหนึ่งขับรถเสียหลักแล้วก็พุ่งชนเข้าไปในร้านปล่อยชุดเช่าแต่งงานแล้วก็ทำให้ร้านเขาได้รับความเสียหายลองดูสภาพที่เกิดเหตุคุณผู้ชมดูฮะ
โอ้โฮ
ความรุนแรงของรถคันนี้ที่วิ่งมาน่าจะแรงพอสมควรจนกระทั่งเบนซ์นะฮะคุณผู้ชมรถที่ค่อนข้างแข็งแต่ล้อหลุดออกมาแล้วทะลุเข้าไปในประตูบ้านเขาแบบนี้เบื้องต้นในบ้านเนี่ยมีคนนอนอยู่ด้วยแต่โชคดีไม่มีคนเจ็บที่อยู่ภายในบ้านคนขับเองก็เจ็บเล็กน้อยนะฮะเหตุการณ์นี้คนขับเป็นผู้หญิงอายุประมาณ30ปีฮะ
โอ้
เบื้องต้นตำรวจปฐมพยาบาลแล้วก็สอบถามเธอเอาเธอไปสอบปากคำ เราสอบถามคนที่เป็นเจ้าของบ้านวันนี้เราก็ลงพื้นที่เหมือนกันนะฮะเจ้าของบ้านเองเล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่าช่วงเกิดเหตุนอนอยู่บนชั้น2ได้ยินเสียงดังสนั่นเกิดขึ้นวันนี้ที่บ้านดูดิฮะ ยังปิดประตูไว้แบบนี้มันทำอะไรไม่ได้ต้องเอาสแลนมากันเอาไว้ยังต้องเปิดเอาไว้แล้วก็เฝ้าอยู่ภายในร้าน
เออ
ร้านเขาเนี่ยข้างล่างเป็นร้านปล่อยเช่าชุดข้างบนเอาไว้นอนปรากฏว่าช่วงนั้นมันมีเสียงดังสนั่นเกิดขึ้นแล้วเราได้คลิปกล้องวงจรปิดช่วงก่อนเกิดเหตุนิดเดียวฮะเป็นวินาทีที่เห็นรถเบนซ์คันเกิดเหตุเนี่ย
อุ๊ย
ลองดูอีกรอบฮะ
โอ้มันเร็วมากเลยนะครับ
มาด้วยความเร็วเสียหลักแล้วก็เข้าข้างทางพุ่งเข้าร้านเข้าไปลักษณะแบบนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้เองตำรวจบอกว่า ตัวของผู้หญิงที่เป็นคนขับเบนซ์คันนี้เนี่ยเขาให้การว่าเพิ่งกลับจากประชุมแล้วขับรถมาเสียหลักขึ้นเกาะกลางเสยเข้าไปในร้านร้านได้รับความเสียหายประเมินความเสียหายหลายแสนบาทนอกจากสภาพร้านแล้วข้าวของที่อยู่ภายในร้านก็เสียหายตอนนี้ต้องปิดร้านก่อนยังไม่แน่ใจว่าต้องปิดอีกนานแค่ไหนก็เบื้องต้นเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีการเข้าเจรจาคนขับเบนซ์บอกว่าจะรับผิดชอบทุกอย่างกับที่เกิดขึ้นนะฮะ
อืม
ฉีดวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
Amarin Tiwi. Amarin Tiwi.